ทวนหน่อยนะคะ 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 ทวนหน่อยนะคะสนับสนุน
คำสมิดา สวัสดีครับ ในกระเป๋าไม่มียา ชอบไปรัชดา กูชอบดารา ไมดาวิกา อัมพัชราภา มินพิชยา บุ๋มปนัดดา มาอรนภา เนยโชติกา อภิสดา อุรัสยายา มินชาลิดา ปอยตชดา คิดหอหวัง มีนางแดงอะไรจะกินนางช่วง มีนางช่วงอะไรจะกินนางแดง แล้วกูไม่แรงแต่กูทำมึงง่วง ฉี่กูไม่ง่วงแต่กูยังมีแรง อ้วหัวแดงแล้วก็ทำเลือล่วง เอามึงไปคั่วอยู่ในพริกแกง อยากได้ถ้ามาเดี๋ยวจะท่าตะแคงเอาไงกังวะไอ มีนางแดงแล้วจะกินนางช่วง มีนางช่วงแล้วจะกินนางแดง มีนางแดงแล้วจะกินนางช่วง มีนางช่วงแล้วจะกินนางแดง มีนางแดงแล้วจะกินนางช่วง มีนางช่วงแล้วจะกินนางแดง มีนางแดงแล้วจะกินนางช่วง มีนางช่วงแล้วจะกินนางแดง
เลยเนี่ย กูไม่ตลกด้วยนะ
ไอ้ยา อย่างสีเหลือง Yellow ฮั่นแน่ไวซะด้วย
เป่าวุ้นกิ้งชอบกินไข่เต่าส่วนเมียจางเจ้าชอบเล่งปักเด้ง ผมทำธุรกิจสีเทาตั้งเด็กติดยาตัวเป็นเอเย่ง แม่เราอ้วนเหนื่อยแทบตายหัวใจจะไวขอออกซิเจนอามาหรือเรามานอนพีกายโอ้ยไม่สบายขอบีโทโดนช้อนแกงกูโดนช้อนแกงโจบอกแกงเขามีไม้แม่ใส่สบงแต่ผมแสลง ตอนสเกิร์ลสปาวตอนสเกิร์ลสปาวอย่าอย่ากูไม่ใช่ถั่วในกะเพรากูไม่ใช่ถั่วในกะเพราอย่าอย่า กะเพรากูไม่ใช่ถั่วในกะเพราอย่าอย่า กูบอกว่ากูไม่ใส่ถั่ว มีนางแรงแล้วจะกินนางช่วง มีนางช่วงแล้วจะกินนางแดง แล้วกูไม่แรงเดี๋ยวทำมึงง่วงฉี่กูไม่ง่วงเดี๋ยวยังมีแรงหัวแดงแล้วก็ทำเลือล่วง เอามึงไปคั่วอยู่ในพริกแกง อยากได้ทำหมาเดี๋ยวจะท่าตะแคงเอาไงกังวะไอ มีนางแดงแล้วจะกินนางช่วง มีนางช่วงแล้วจะกินนางแดง มีนางแดงแล้วจะกินนางช่วง มีนางช่วงแล้วจะกินนางแดง มีนางแดงแล้วจะกินนางช่วง มีนางช่วงแล้วจะกินนางแดง มีนางแดงแล้วจะกินนางช่วง มีนางช่วงแล้วจะกินนางแดง
ขอเคล็ดก่อน คอเคล็ด คอเคล็ดพ่อมันสิ คอเคล็ด
กูบอกว่ากูไม่ใส่ถั่ว กูบอกว่ากูไม่ใส่ถั่ว